นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง 3 ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับทุกเรื่องเลย ซึ่งเชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านก็อยากจะรู้ถึงรายละเอียดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกนะคะ อยากจะให้คุณดาเรนของเรานะคะเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของโครงการ GT Academy กันก่อน Well, the first question is for you, Mr. Darren. Could you tell us about how do you get started with GT Academy?
Well, as I said before, it's actually a very simple idea. You take someone that's very good on a game, they've got a steering wheel, they have pedals, and they potentially could become a racing driver. But of course, it takes two very innovative companies like Nissan and PlayStation to believe in that vision and to put this amazing program in place. So that's how we started, and we're all amazed that it's grown into this global franchise.
And what about the concept from virtual to reality?
I think now everyone sees that it's a good idea, but as I said, when we did it 6 years ago, everyone thought we were crazy. But as you can see, more and more, kids today are gaming a lot, they're playing on their phones, and they've got skills that can be transferred into the real world. And what we really like is that we actually improve these gamers' lives. We've got guys that were manual labourers and they're now international racing drivers, flying all around the world like Tor, racing all around the world and having a great lifestyle. So you can really go from virtual to reality.
ก็ได้พูดคุยกับคุณดาเรนไปนะคะ ก็อย่างที่ได้ทราบกันนะคะว่าแน่นอนว่านิสสันเนี่ยนะคะก็ต้องการที่จะสร้างความแปลกใหม่ แล้วก็มีความท้าทายที่ต้องการที่จะ challenge ทุกๆอย่างนะคะ ก็เลยเป็นแนวคิด แล้วก็เกิดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นมานะคะ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยใครจะไปรู้ว่าจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ อย่างเช่นเกมสามารถพัฒนาให้กลายเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าระดับโลกเนี่ยต้องหันมามองได้ อย่างเด็กเราก็อาจจะเห็นว่าโอ้โหเด็กอันนี้เล่นเกมแต่ว่าใครจะรู้ว่าเราสามารถ train อะไรแบบนี้ แล้วก็ให้พวกเขาได้ก้าวสู่เวทีระดับโลกเหมือนกับคุณต่อเองก็ผ่านมาแล้วนะคะอ่ะคราวนี้นะคะมาคุยกับคุณประพัฒน์บ้างดีกว่า เพราะว่าทราบมาว่าประเทศไทยเนี่ยค่ะเป็นเพียงแค่ไม่กี่ประเทศที่ได้มีโอกาสจัดโครงการนี้ แล้วทำไมถึงเป็นประเทศไทยคะ
ครับก็อย่างที่คุณคอฟได้พูดไปนะฮะว่าเราเริ่มต้นตัว Nissan GT Academy นี่เริ่มมาตั้งแต่ปี 08 นะครับ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นที่ยุโรปก่อนแล้วก็ไปที่อเมริกา แล้วก็มีรัสเซีย แล้วก็ตะวันออกกลาง แล้วก็มีแอฟริกาใต้นะครับ
อืม
ปีนี้เนี่ยมีการที่จะขยายออกมา ซึ่งก็คงคัดเลือกไม่กี่ประเทศนะครับแต่พอเราทราบเราก็บอกเป็นโอกาสที่ดีของคนไทยที่จะได้โอกาสนี้นะครับ ก็ได้ติดต่อ
ค่ะ
แล้วก็เราต้องถือว่า โชคดีมากนะครับที่จะได้เป็นหนึ่งในประเทศไม่กี่ประเทศนะครับ เป็นประเทศแรกในอาเซียนนะครับนอกจากอินเดียแล้วก็ตัวออสเตรเลียนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่ง กิจกรรมนี้เนี่ยผมถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเนื่องจากนิสสันเราต้องการที่สนับสนุนคนไทยนะครับให้สามารถที่จะแสดงศักยภาพของตนเองออกมาแล้วก็สามารถที่จะ
อืม
ก้าวไปข้างหน้าไปสู่ความฝันที่ตัวเองอยากจะเป็น
ใช่
โอกาสที่คนที่จะเป็นนักขับรถแข่งมืออาชีพเนี่ยหลายๆคนอยากฝันดูการถ่ายทอดหรือดูที่เขาแข่งกัน
อืม
ได้แต่ดูเราจะเป็นนักขับรถแข่งมืออาชีพได้อย่างไร
เออจะไปยังไงเนาะอะไรเงี้ยอา
เงินทุนต้องใช้เงินทุนมหาศาลต้องมีผู้สนับสนุนหรือจะต้องมีรถนะครับแต่นี่คือคนธรรมดานะครับขอให้มีคุณสมบัติที่เดี๋ยวจะบอกว่ามีอย่างไรบ้างซึ่งง่ายมากนะครับ
ค่ะ
เล่นเกมหรือว่ามาขับตัว simulator เนี่ย
อืม
อาจจะไปเป็นนักขับรถแข่งระดับประเทศ
ใช่
หรือว่าระดับโลกได้เลยนะครับนั่นคือผมเชื่อว่าคนไทยเราเนี่ยมีศักยภาพนะครับคนไทยหลายๆคนที่
ค่ะ อืม
เล่นกีฬาแล้วก็สร้างชื่อเสียงสู่ประเทศชาติได้หลายคนเพราะฉะนั้นอาจจะมีคนไทยที่เป็นนักขับรถแข่งระดับโลกอย่างคล้ายๆคุณต่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอนาคตอันใกล้หลังจากมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับ
อาพูดถึงคุณต่อบ้างนะคะคุณต่อคะอยากจะทราบถึง character หรือว่าคุณสมบัติที่ดีสำหรับการจะเป็นนักแข่งระดับโลกเนี่ยค่ะต้องมีอะไรบ้างคะ
ก็ ต้องมีความอดทน
อืม
แล้วก็ความช่างสังเกต
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นทักษะการควบคุมรถได้อย่างแม่นยำนะครับ
ค่ะ
ก็ พวกที่สามารถมา ลงแข่ง G Gran Turismo เนี่ยก็จะมีส่วนมากก็จะมีทักษะนี้เบื้องต้น
ค่ะ
ก็ความอดทนก็คือ
อดทนอะไรบ้างคะ
คือไม่ท้อถอย
อา
ง่ายแล้วก็ ขยันฝึกซ้อมอะไร
อืมซ้อม
แล้วเพราะว่าถ้า เวลาแข่งจริงๆนี่ก็ต้อง
ค่ะ
เรา ต้องซ้อมเยอะเพื่อจะได้ปรับปรุง
อืม
ตัวเราเอง
อืม
แล้วก็ ต้องมีความเป็นความช่างสังเกต
ค่ะ
ดูสิ่งรอบตัว แล้วก็ดู อาการรถด้วยดู
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างในรอบตัวเราอะครับ
อืม
แล้วก็ที่ คุณสมบัติสุดท้ายนี่ก็เป็นการทักษะการควบคุมรถ
ค่ะอันนี้สำคัญเลย
ใช่แล้วก็ พวกที่เล่นGran Turismo นี่ก็จะมีทักษะนี้แต่ว่าพอได้ลงสนามจริงๆแล้วเนี่ยก็จะไปเพิ่มเติม
อืม ค่ะ อืม
ทักษะนี้ให้มันเต็มขึ้น
ก็ต้องไป train อย่างละเอียดต้องมีวินัยมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
นะคะเอาล่ะคราวนี้กลับมาที่คุณดารินกันต่อนะคะอยากจะให้คุณดารินคือจริงๆแล้วเกดเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยนะคะ